แต่พุทธศาสนานั้นดับดับจริงๆไม่เหมือนสิ่งอื่น <coughs> พุทธศาสนา ก็เหมือนกับต้นไม้ ที่เขาปลูก งอกงามขึ้นมา มันออกจาก เม็ด เช่นมะม่วง มันออกจากเม็ดเป็นรากเป็นต้น เป็นรากเป็นใบ แล้วก็ค่อยแตกสาขาออกไป จนกระทั่งแก่ มารวมอีกแห่งหนึ่ง คือเป็นลูก เป็นลูกแล้วก็มารวมเข้าไปเป็นเม็ด แล้วก็ไปปลูกมันก็เป็นรากเป็น ใบขึ้นมาอีก แพร่หลายออกไปกว้างขวางออกไป แต่ละต้นละต้นนี้ แพร่ออกไปจน มากมายหลายอย่าง แล้วก็ไปรวมลงแห่ง อีกเหมือนกัน คือไปรวมลงเม็ด พุทธศาสนาก็ฉะนั้นเหมือนกัน เกิดเบื้องต้น จากพุทโธ คือตรัสรู้ <coughs> พระองค์ตรัสรู้ขึ้นที่พระทัย ของพระองค์ ด้วยพระทัยอันผ่องใสสะอาดบริสุทธิ์ เข้ามา ใสสะอาดแล้วเกิดความรู้ขึ้นในที่นั้น แล้วก็กระจายออกไป กว้างขวางออกไป แต่ความเกิดของพระพุทธเจ้าไม่เหมือนกับต้นไม้ ต้นไม้ต้องเกิดอ่อนแล้วค่อยเกิดขึ้นมาเป็นต้นอ่อนแล้วค่อย เติบโตขึ้นจึงค่อย เป็นลูกเป็นผล แล้วยังค่อยรวมลงไปให้อีก ส่วนความเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้า เกิดขึ้นก็สว่างโล่หมดเลย แก่พร้อมทีเดียว ที่เรียกว่าพุทโธ ไม่พุทโธในคำนี้ ไม่ได้หมายเอาตัวพระสิทธัตถราชกุมาร ที่เป็นผู้ทรงร่างไว้ แต่หมายคุณธรรม คือว่าพุทโธ อย่างอิติปิอย่างที่เราสวดมนต์อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาชนะสัมปันโนเป็นต้น อิติปิโสภควา พระผู้มีพระภาค ในกล่าวถึง กล่าวถึงคุณธรรม ท่านเป็นผู้มีส่วน ของตรัสรู้พระพุทธเจ้าทั้งอเนกชาติทั้งอเนก อนันต์พระพุทธเจ้าตรัสรู้มาชั้นใด พระผู้มีพระภาคคือพระองค์นี้ก็มีส่วนใดอย่างนั้นเหมือนกัน อรหังสัมมาสัมพุทโธ เป็นพระอรหัง ไกลจากกิเลสบาปธรรม หรือหักเสียซึ่งกงกรรมแห่งสารจักร ไม่หมุนเวียนแล้วไม่เวียนเกิดเวียนตายอีกแล้ว จึงเรียกว่าพระอรหัง เก้าบทนั้นได้อธิบายให้ฟัง มาวันพระหนึ่งแล้ว แล้วก็ต่อมา วันพระที่สองก็สวากขาโตภควตาธัมโมวันพระที่สาม ก็สุปฏิปันโน จนจบ ในที่นี้จะ อธิบายเฉพาะ ถึงเรื่องต้นต่อบ่อเกิดคือเรียกว่าพุทโธ คุณธรรมอันนี้คุณนามอันนี้โลกเขาให้ชื่อบัญญัติ อย่างนั้น พระองค์ก็ไม่ได้ พูดเอง แต่โลกสมมติบัญญัติ เพราะมีคุณธรรมอย่างนั้นเขาจึงบัญญัติอย่างนั้น จึงว่าเบิกบาน ขึ้นมาเต็มที่ ขี้ขาขยายกว้างขวางทีเดียว คำว่ากว้างในที่นี้เนี่ยไม่ใช่กว้างขวางอย่างธรรมดาที่โลกกว้างขวางอย่างนั้น แต่พระพุทธเจ้ามีที่รวมได้ รวมจุดเดียว คือที่หัวใจของพระองค์ ท่านไม่ทิ้งหลัก ที่ใจพระองค์เบิกบาน ที่ใจพระองค์เป็นพระอรหันตรัสรู้ ที่ใจของพระองค์เป็นสัมมาสัมพุทโธ ตรัสรู้เองชอบ ไม่กว้างขวางเหมือนกับ ของอยู่ในโลกกระจายไปทั่วหมดทั้งโลก รวมกันที่เดียวอยู่ในที่เดียว สิ่งใดๆปวงหมด ถ้าหากพูดตามความเป็นจริงแล้ว มันจะออกจากที่เดียวทั้งหมด ไม่ว่าอะไรทั้งหมด อย่างบิดามารดา คู่แรกอย่างฝรั่งเขาว่า ศาสนาคริสต์เขาคู่แรก ตั้งต้นขึ้นเกิดแพร่หลายไปทั่วหมดทั้งโลก นั่นก็เกิดจากคู่แรก นั่นก็เรียกว่า พระเจ้าสร้างโลก เขานิยมกันว่าพระเจ้าสร้างโลกอันนี้พระเจ้าไม่ได้สร้างโลก ลงในจุดเดียวรู้แจ้งแทงตลอด ซึ่งสัพพใหญ่ทั้งยธรรมทั้งปวงหมดกิเลสบาปธรรม ไม่ได้แพร่หลายออกไปอย่าง โลกเขาสร้างกัน เมื่อรู้แล้วเข้าใจแล้ว รวมลงมาที่เดียว คือรู้ในที่เดียวนั่นเอง ไม่ได้รู้ไปไหน อย่างรู้ธาตุ รู้ว่าเป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลม ตัวของเรานี่แหละ มันก็ไม่ได้ออกไปจากนี้ ไม่ได้ไม่หนีจากนี้ ธาตุสี่กับตัวของเรานี้ ไม่ได้ส่งออกไปภายนอกไม่ได้ไปเห็นของภายนอก เห็นของนี้แล้ว ของภายนอกกับอันเดียวกัน มันถึงกันหมด ขันธ์ห้าอายตนะทั้งหก ก็อันเดียวกันนี้ ไม่ได้ออกไปไม่ได้ไปจากไหน ขยายเป็นรูปเป็นนาม อายอายตนะทั้งหก ตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกถูกกลิ่นลิ้นถูกรสกายถูกสัมผัส ใจนึกคิดอารมณ์ นั่นก็ออกไปสักแต่ว่าอาการออก เห็นรูปมันก็ต้องเห็นมาภายนอก ฟังเสียงก็ต้องฟังฟังภายนอก แต่ไม่ได้ออกไปภายนอก คือผู้นี้ไม่มีมันก็ไม่ไม่ได้ยิน ผู้ใจมันไม่มีไม่มีก็ไม่ไม่เห็นรูปใจไม่มีไม่เห็นเสียงไม่ได้ยินฟังเสียง ที่ทางวิทยาศาสตร์เขาว่าเซลล์มันคนรู้สัมผัสนั่นนี่อะไรต่างๆมันต้องมีใจกันถ้ามันมีใจไม่รู้หรอก เซลล์มันก็ไม่สามารถจะรู้ได้ คนตายแล้วมันรู้ได้ที่ไหน มันต้องรู้จากนี้เกิดจากนี้ ไม่ทิ้งหลักอันนี้ ที่มันกว้างขวางออกไป ขยายออกไปนั้นสักแต่อาการ คนทั้งหลาย ไม่เข้าใจทั้งเรื่องพุทธศาสนา โดยมากไม่เข้าใจ ศาสนา คำสอนของพระพุทธเจ้าเข้าใจว่ากว้างขวาง กว้างแหละเพราะ ใจตัวนี้มัน ออกไปหมด รู้สิ่งทั้งปวงหมด เห็นแจ้งประจักษ์สิ่งทั้งปวงหมด มันก็กว้างเลยสิ แล้วเป็นนับอาการกว้างคนนั้นไม่เข้าหาตัวจริง และความจริงไม่อยู่ที่นี่ คันเมื่อรู้แล้ว เลยส่งออกไปตามความรู้ ไม่เข้าหาหลักความจริง คันถ้าเข้าหาหลักความจริงก็เรียกว่า มันรวมอยู่ในที่นั้น จะไปไหนไปไหนมันก็รวมมาที่นั้น อายตนะผัสสะทั้งปวงหมด เป็นแต่อาการ ของสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมนี่แหละมันเป็นเหตุ ให้ มนุษย์ชาวโลกหลงตาม หลงตามอากาศ ถ้ารู้จักว่าใจตัวนี้มันมียังค่อยรู้ ใจตัวนี้มียังสัมผัสยังค่อยรู้ มันก็เกิดความรู้ขึ้นมา ตั้งมั่นตรงตรงหลักตรงนี้แล้ว มันก็ไม่ได้ส่งออกไปภายนอก ทีนี้ไปส่งออกไป สัมผัสอะไรอายตนะสัมผัสเกิดขึ้นมาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ มันส่งมาแล้วเข้าใจว่าโน่น เป็นของเราโน่นเป็นสิ่งที่เราต้องการ ไม่เอาหลักตัวความจริงอันนี้ ไม่ยึดหลักความจริงอันนี้ ส่งตามอาการก็เลยลืมหลัก เมื่อลืมหลักก็เข้ามาไม่ถูกจับหลักไม่ได้ ก็เลยว่างเว้ง ความหลงความมัวเมาของคนมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้อยู่ที่อื่น จับตรงนี้ได้แล้วจะไปไหน ของอายตนะเป็นแต่เพียง เครื่อง ไออายตนะเป็นแต่เพียง เครื่องส่องสัมผัส มันเป็นสิ่งภายนอก เป็นสื่อ เป็นสื่อสำหรับ ให้เรารู้ อายตนะนั้น ถ้าหากไม่มีก็ตัวของเราก็ไม่รู้ จะไปรู้อะไรกัน ตาเห็นรูปก็เพราะเป็นสื่อให้เข้ามาหาใจว่ารูปดีรูปชั่วหยาบละเอียด มันมาอยู่ที่ใจนี่ มันตาเห็นมันก็ไม่ไม่ทราบว่ามันจะไปเห็นอะไร เห็นแล้วก็เห็นเฉย ความรู้นั้นไม่ใช่อยู่ที่ตา ความเข้าใจผิดเข้าใจว่าตาเห็นแล้วมันรู้ ที่จริงไม่ใช่ตารู้ ตาเนี่ยเพียงแต่ส่องเฉยๆ เหมือนกระจกนี่ มันจะ รู้ดีรู้ชั่วอะไร คนเรานี่ต่างหากตัวใจนี่ต่างหากไปรู้ดีรู้ชั่วรู้หยาบรู้ละเอียด จึงว่า เป็นแต่สื่อเฉย ตาก็ดีหูก็ดีจมูกลิ้นกายใจ เรายึดตรงนี้ได้แล้ว ไม่ต้องส่งตาม ไม่ต้องส่งตามอาการมัน ไม่ต้องส่งตาม สื่อของมัน มันมีสื่อ มันมีสื่อมีผู้รู้ ผู้รู้ต่างหากสื่อต่างหาก อายตนะภายนอกนั้นต่างหากรูป ต่างหากสื่อนั้นต่างหากผู้รู้นั้นต่างหาก ต้องแยกออกเป็นส่วนเป็นส่วนอย่างนี้สิ ขันถือเป็นอันเดียวหมดก็เลยคลุมเครือกันหมดเลย ไม่ทราบอะไรเป็นอะไร หรือสำคัญสื่อเป็นผู้รู้ หรือสำคัญรูปเป็นผู้รู้ มันก็หมดเรื่องไปไม่เป็นอันเดียวกันหมด ไม่รู้จักตัวรู้ ไม่รู้จักสิ่ง ที่เป็นสื่อ หรือรูปที่เป็นอาการของภายนอก แยกออกกันไม่ได้ ท่านฉลาดพระพุทธเจ้า สาวกทั้งหลายท่านก็ฉลาด ท่านรอบรู้ รูปนั้นเป็นอะไร อืมตัวใจท่านไปรู้ รูปก็เป็นสิ่งวัตถุธาตุอันหนึ่ง เกิดมาจากวัตถุธาตุวัตถุธาตุก็คือดินน้ำไฟลม มันมีอยู่อย่างนั้น ใครจะว่าไงใครจะว่าดีว่าชั่วว่าหยาบละเอียดก็เท่าเก่า ไม่ว่าดีว่าชั่วว่าหยาบละเอียดมันก็เท่าเก่า ของนั้นตั้งอยู่อย่างนั้น แต่ไหนแต่ใดมา ใจเรามัน ไอ้สื่อสำหรับผู้เห็นกันนี่ มันไปเห็น มันก็เห็นเฉยๆมันไม่ได้ดียินดียินร้าย ไม่ได้หยาบละเอียด มันเห็นเฉยนี่นะ มันไปเห็นแล้วไปยึดเอามานี่ผู้นี่ไปยึดเอาใจนี่ไปยึดเอามา ไปยึดเอามาแล้วก็มาปรุงมาแต่ง ไปใหญ่ละคัน มันปรุงไปแต่งแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวยืดยาวไปต่อไป แม้ถึงรูปนั้นจะดับไปแล้วถึงเสียงนั้นจะดับไปแล้วแต่มันไม่ดับมันใจอันนี้ มันยึดเอามา พิจารณาเอายึดเอามาปรุงมาแต่งต่อไปอีก ท่านแยกส่วนออกอย่างนี้ท่านเห็นอย่างนี้ ท่านจึง สามารถละได้ปล่อยทิ้งเลย เมื่อกำหนดเอาผู้นี้แล้ว ผู้ใจผู้รู้นี่แล้ว ไม่ไปยึดเอาของพวกนั้นมาปรุงมาแต่ง ก็หมดเรื่อง รู้เท่าไรก็รู้ไปสิเห็นเท่าไรก็เห็นไปสิ มันเลยกลายเป็นปัญญา สามารถให้รู้ทั่วรู้รอบได้ตลอดทุกกาล จึงว่ามันกว้าง มันรู้ตรงนี้แล้วมันกว้างขวางมาก รู้หมดตลอดลอดฝั่ง สิ่งใดๆทั้งปวงหมดอันเดียวทั้งนั้น ของในโลกนี้หมด มาพิจารณาตรงนี้เราเลยรู้อันเดียวกันอันเดียวอันเดียวกันหมดเลยทั้งโลก ไม่ไปสงสัยอะไร ความสงสัยไม่มี พระพุทธศาสนายังว่า เมื่อเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นที่ใจ ดับก็ดับลงที่ใจ เมื่อไม่มีสงสัยแล้วก็ดับหมด จะไปยึดอะไรมาเป็นอารมณ์ของใจไม่มี เป็นแต่สักว่ารู้อยู่ เมื่อนั้นหายไปเมื่อนั้นดับไปผู้นี้เคยดับไปตามกัน หมดเรื่องกัน พระพุทธศาสนาเกิดขึ้นที่ใจ ดับลงที่ใจด้วยประการอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ทุกคนได้ฟังแล้ว จงพิจารณาตามในนี้ ศาสนา เกิดขึ้นที่ใจของพระพุทธสิทธาราชกุมารเป็นพุทโธ ความรู้แจ้ง ด้วยตนเองพระพุทธเจ้ารู้ด้วยตนเอง คำว่ารู้ด้วยตนเองนั้นการศึกษาเล่าเรียนหมดทั้งปวงที่เรียนมา พระองค์เรียนมากกว่าพวกเราอีก ไม่ได้เอาความรู้นั้นมามามาตรัสรู้ แต่ความรู้มันเกิดขึ้นต่างหาก ทำใจสงบอบรมสมาธิเพียงพอแล้ว ความรู้นั้นชัดเจนขึ้นมาแจ้งแจ่มแจ้งชัดเจนขึ้นมาเลย เกิดความรู้ขึ้นในที่นั้น หมดหายสงสัยทั้งปวง ความรู้อันตามตำรับตำราเรียนมามากมาย ไม่หมดสงสัย เรียนไปเท่าใดก็ ถึงแม้จะเห็นตามเป็นจริงแต่มันไม่หดหมดสงสัย มันไม่แจ้ง มันไม่ตามเป็นจริง เหตุนั้นพระองค์จึงว่าสัพพัญญู รู้ด้วยตนเอง ไม่มีใครสอนไม่มีใครบอก เมื่อดับ ก็ดับเพราะความรู้นั่นแหละ เห็นแจ้งประจักษ์หมดทุกสิ่งแล้ว ไม่สงสัย ก็เลยดับลงในที่นั้น เมื่อสิ่งทั้งปวงหมดภายนอกดับไปแล้วภายในก็ไม่มีเครื่องยึด ก็หมดเรื่องกันเท่านั้น เมื่อภายนอกยังไม่ทันดับ ภายในยังมีอยู่ก็ต้องกระทบกระเทือน จึงค่อย มีการ คุมสติควบคุมสติ ของตนอยู่ทุกเมื่อ การคุมสตินั่นน่ะ เพราะรู้ตัวแล้วเห็นโทษแล้วจึงค่อยคุมมัน การคุมสติแน่วแน่ในใจ อยู่ทุกเมื่อนั้นมันเป็นการละมัดระมัดระวัง แต่แท้ที่จริงคำที่ว่าคุม เป็นโวหารสำนวนอันหนึ่ง ความเป็นจริงแล้วท่านไม่ได้คุม มันหากเป็นเองของท่านต่างหาก อยู่ด้วยอยู่ด้วย สติสมาธิปัญญาเป็นเองของท่านต่างหาก จึงว่าเป็นสัมมาสัมพุทโธ รู้แจ้งในตนเอง ในเมื่อมันสิ่งทั้งหลายทั้งปวงหมด สิ่งภายนอกดับแล้วมันก็เลยดับลงในที่นั้น เกิดขึ้นที่นี้ดับขึ้นที่นี้หมดเรื่องครับ พระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้พุทธศาสนาสอนอย่างนี้ แต่ว่าคนเราทำยังว่าท่านถึงของท่าน อันนี้สอน แนวของท่าน ปฏิบัติไปอย่างนั้นเป็นไปอย่างนั้นแต่เรายังทำไม่ทันถึงท่าน จึงต้องพยายามทำต่อไป เอาละ ธรรมะ ให้รวมเข้าจุดเดียว ยังไงยังไงจ้ะรวมลงจุดเดียว ทำสมาธิภาวนา ก็ให้ลงจุดนั้น ทำไมจึงลงจุดเดียว มันจะได้ความรู้อะไรหรือ ความเข้าใจของคนโดยส่วนมาก มักจะเป็นเช่นนั้น ที่พระพุทธเจ้าท่านเทศนาว่า ใจนั่นน่ะรวมลงแล้วนั่นเป็น มรรคสมังคีก็รวมลงมาที่เดียวนี้คือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด หรือหรือสมาธิทางปวงหมดปัญญารู้รอบทั้งสิ้น มารวมลงแห่งเดียว มันยากที่จะเข้าใจนั่นคำที่ว่ารวมลงแห่งเดียว ถ้าใครไม่เห็นไม่รู้ ใครรู้ด้วยตนเองจึงจะเข้าใจ รวมลงแห่งเดียว สิ่งทั้งหลายทั้งหมดในโลกนี้ ใครจะไปตามรู้ นี่ให้อยู่เป็นสมาธิเสียก่อน แล้วจะเกิดความรู้กันในที่นั้น อย่างที่ ท่านว่าเอกาภิสมัยถ้าหากยังไม่ทันรู้ ก็อย่าเพิ่งสงสัย อย่าไปต้องการอยากจะให้ความรู้มากมาย ยังไงยังไงก็ให้อยู่นั้นเสียก่อน คนเราจะเกิดขึ้นมานั้นมันจะกระจายไปทั่วหมด จนไม่มีขอบเขต อันที่เราตั้งสติ กำหนดใจให้อยู่ในที่นั้นนั้น ยังไม่ทันได้พอเท่าไหร่ อยากจะได้ความรู้แล้ว โอ้โห แหมมันไหวไม่ไหว พระพุทธเจ้าทั้งหกพรรษา เสาะแสวงหา สิ่งที่รู้จริงเป็นจริง ทุกสิ่งทุกอย่าง เสาะแสวงหาเหตุผล ต้นตอสิ่งต่างๆให้เห็นตามเป็นจริง พอพรรษายังค่อยรู้ คำที่ว่ารู้จริงเห็นจริงนั้น จิตของพระองค์ต้องแน่วแน่ สู่อารมณ์เดียว คือมุ่งอยากจะรู้อันเดียว เห็นอย่างเดียว อย่างนักวิทยาศาสตร์ จนกระทั่งผมเผาอะไรพรุงพรังหมด สกปรกลกเรือมาทุกอย่าง มันมุ่งอันเดียวเพ่งอันเดียวไม่ได้คิดถึงเรื่องสุขภาพร่างกายอะไรทั้งหมด แต่มันคิดส่งนอกพวกนั้น พุทธศาสนาของเรา คิดส่งใน พิจารณาเข้ามาภายในใจอย่างอธิบายให้ฟังมาตะกี้ เหตุนั้นเรา พึงทำความสงบประเดียวประดาอย่าไปอย่าพึ่ง อยากได้ความรู้เลย อยู่นั่นซะก่อน ครับทำ สมาธิ
นั่งภาวนากันเถอะ คือการทำความสงบ แต่เราตั้งแต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยสงบสักที ทำความสงบ ให้อยู่ในอารมณ์เดียว ธรรมะท่านแสดง ไว้กว้างขวาง ถึงเรื่องศีล สมาธิปัญญา หลายอย่าง ถ้าหากเรา จับตัวใจให้อยู่ในอารมณ์เดียวแล้ว อารมณ์ คือยึดสิ่งที่เรา ไปยึดไว้ แล้วว่า เรียกว่าอารมณ์เดียว เช่นศีลาสติ ระลึกถึงศีล ของตนอยู่ใน โดยเฉพาะ ไม่ส่งไปในที่อื่น แม้ทั้งเป็น คำบริกรรมไปในตัว ทำให้จิตสงบอยู่ในที่เดียว เป็นอันถูกต้อง นักปฏิบัติกรรมฐาน แต่ไปหลงกรรมฐานเสียนี่ อารมณ์ของกรรมฐาน ท่านแสดงไว้หลาย มากมายหลายอย่างทั้งสี่สิบอารมณ์ เช่นกสิณสิบ อนุภาสิบอนุสติสิบ อปมัญญาสี่ อาหารปฏิกูลหนึ่ง ธาตุ วัฏฐานหนึ่ง อรูปฌานหนึ่ง นอกจาก นี้เกจิอาจารย์ยังบรรประดิษฐ์คิดเอา มาเป็นอารมณ์กรรมฐานอีก มากมาย นักกรรมฐานทั้งหลาย ไม่รู้จะไปจับเอาอะไร เป็นหลัก อันนั้นก็จะเอาอันนี้ก็จะเอาเลยจับไม่ติดสักอัน จึงเรียกว่าหลง เช่นหลง เช่นคนหลงป่า มองดูที่ไหนก็เหมือนทั้งนั้น ก็ใช่ทั้งนั้น ในผลที่สุดก็เลยคว้าเหลวหมด ถ้าหากเราเอาอันเดียว เช่นชีรานสติระลึกถึงศีล จะข้อเดียวเถอะ ก็เอา หรือจะเอาห้าข้อก็เอา ให้ตั้งมั่นอยู่ในที่เดียว มันก็รวมจิตลงไปเป็นสมาธิได้ จิตของเรารวม เป็นหนึ่งได้แล้วคราวนี้ ศีลไม่มาก ศีลตัวเดียว กรรมฐานก็ไม่ใช่อื่นไกล คือจิตรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวนั่นเอง ที่ท่านเรียก กรรมฐานสี่สิบคือได้ สี่สิบอุบายนั้น มารวมลง เป็นอันเดียวนั้นหมด อันเดียวหมด ไม่ต้องไปหาอื่นไกล ที่ทรงไปหาโน่นหานี่นั้น นั่นแหละ มันไม่หยุดไม่ถูก สิ่งที่ถูกมันต้องรวมลงมา ที่จิตแห่งเดียวทั้งหมดเองทั้งหมดเลย ความประสงค์ต้องการ ให้จิตรวมเป็นอันเดียว เมื่อรวมลงเป็นอันเดียว แล้ว นั่นแหละศีลจึงจะรักษาตัวของเรา